ข่าวด่วนครับ เพจสวทสระแก้วก็รายงานข่าวนะครับ ว่าตอนนี้นั้นสถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้วนั้นตึงเครียดนะครับ โดยเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 20 นาทีครับ เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนฝ่ายไทย ต้องใช้แก๊สน้ำตาและก็กระสุนยางนะครับ ในการควบคุมสถานการณ์หลังมีการเผชิญหน้ากับชาวกัมพูชาครับ หลังจากนั้นครับเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 42 นาที เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ดำเนินการครับ วางลวดหนามแล้วก็เสริมความมั่นคงด้วยยางรถยนต์ สถานการณ์ก็ดูจะสงบลงนะครับ แต่ว่าชาวกัมพูชาก็ยังคงปักหลักอยู่แนวลวดหนามนี่แหละนะครับ แต่ในที่สุดครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็ต้องเพิ่มมาตรการในการควบคุมฝูงชน โดยใช้ทั้งแก๊สน้ำตากระสุนยางและเครื่องขยายเสียงความถี่สูงครับ เพื่อผลักดันชาวกัมพูชาให้ออกไปครับ และควบคุมสถานการณ์ให้กลับคืนสู่ความเรียบร้อยโดยเร็วครับ